คิดถึงไหมคิดถึงไหม โอเค ปะทุมขอเสียงหน่อย
ฉันขอลองข้างหน้าข้างหลังรวมกันทีเดียวดังจังหนับเลยได้ไหม
คอยฟังลูกกัน หนึ่ง สองสาม
จัดมา
เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยไม่ต้องให้หนูเถียหน้าเลย ไม่ต้องเถียหน้าดีไปเต้นเวทีนู่นดีกว่าวะ
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่กรี๊ดให้กับลูกสะใภ้คุณแม่พิสมัย
โอ้ ย โอ้ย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 
อ๋อไม่ใช่ผมพูดผิดขอบคุณที่กรี๊ดให้กับเจ้าสาวของกฤษดา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห พูดอย่างนี้ก็อายเขินหรือเปล่าวะ ไม่ฮะ เดี๋ยวมองก็ขากันพอดีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปีพาดจะไปเวทีนู่นแล้วนะน่ะ หนูมีชื่อว่าอะไรทุกคน คนถวย หนูชื่อว่า ตำตรงคนถวย ไม่บอกดีกว่า หนูมีแฟนแล้วนะ จริงหนูพูดจริง มาล่อเนี่ยหนูมีแฟนแล้ว มาล่อเนี่ยหนูมีแฟนแล้วทุกคน นู่นนั่นน่ะเห็นนู่นไหมนั่นน่ะ
แฟนชื่ออะไรจ๊ะ
อ้าวก็บอกว่าชี้ให้ดูแล้วนั่นนั่นก็ถามชื่อแต่เพื่อว่าอะไร
อ๋อหนูเหรอ
หนูพูดว่าชื่อนุเหรอชื่อนุเหรอเดี๋ยวเขาก็คิดจริงกันพอดี
แล้วมันจริงไหมจ๊ะ
จริง ไอ้ไม่ได้หยอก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 ทุกคนไป หาแฟนดีกว่าปะ ไปหาแฟน แฟนหนู คนนี้เดี๋ยวหนูไปหาแฟนดีกว่า
ถ้าจะไป ต้องไปแบบไม่ธรรมดา
อารมณ์รู้ประปนในบ้องบังมน